น้ำฝนให้ความชุ่มฉ่ำกาย น้ำใจให้ความชุ่มฉ่ำจิต น้ำอมฤตคือมรคืออมตะธรรมให้ความสุขล้ำยิ่งกว่าน้ำไหนๆ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่ได้ วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พระอาจารย์จะได้มา ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องบุญ นะ โดยเฉพาะชาวพุทธของเรานี่หายใจเข้าก็บุญหายใจออกก็บุญวิถีชีวิตของเราก็จะเกี่ยวข้อง หรือว่าเกี่ยวพันกับบุญอยู่เป็นประจำ นะเพราะชาวพุทธของเราก็จะให้ทานก่อนกิน สมาทานศีลก่อนไป ทำจิตทำใจก่อนที่จะหลับจะนอน แต่ถ้าหลายคนนี่ก็ทำบุญอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นบุญหน้าบ้าน บุญในบ้าน หรือแม้กระทั่งบุญนอกบ้าน นะฮะ บุญหน้าบ้านคือบุญอะไร บุญในบ้านคือบุญอะไรแล้วก็บุญนอกบ้านคือบุญอะไร เราท่านทั้งหลายเนี่ยก็ ทราบกันดีอยู่แล้ว ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็ เลยอยากจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบุญให้โยมได้ทราบกัน ใหม่ นะสำหรับหลายท่านหลายคนก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่สำหรับหลายท่านหลายคนนี่ก็ไม่เข้าใจ โดยเฉพาะการทำบุญกับทำทานกับการทำทานนี่มันเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร โยมหลายท่านหลายคนนี่แยกกันไม่ออก ถามว่าทำบุญกับทำทานนี่ต่างกันอย่างไร โยมถ้ามองไปถึงที่สุดต้องถือว่าคล้ายๆกันนะโยมนะ แต่ที่ใช้แยกเป็นทำบุญทำทานนี่เพราะเป็นในว่าถ้าทำบุญนี่จะเป็นการทำกับผู้ที่มีสถานะสูงกว่า มีคุณธรรมสูงกว่า เช่นทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรอย่างนี้เป็นต้น นะส่วนการทำทานก็มีในเชิงที่ว่าเป็นการทำทานทั่วไป เห็นคนลำบากยากจนก็ไปช่วยกัน ก็เลยเรียกว่าเป็นการให้ทานหรือแม้แต่ตอนนี้พี่น้องของเราทางภาคเหนือประสบพบเจอ กับภัยน้ำน้ำท่วม แรงน้ำใจของ ชาวไทยของเราก็ ไปร่วมด้วยช่วยกันเขาเรียกว่าไปให้ทานอย่างนี้ นะฮะแต่จริงๆแล้วโยมไม่ว่าจะเป็นการให้กับใครก็ได้บุญทั้งนั้น จะได้บุญหรืออาจจะได้บุญมากหรือน้อยก็แล้วแต่กรณี นะบุญบุญนี่ บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกลงได้คือไหมผ่ากลาง เปรียบเสมือนเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นเพิ่นบ่กิน บุญใครทำคนนั้นก็ได้ และอาตมาภาพก็พูดอยู่เป็นประจำว่า ทำดีดีนี่มันก็จะติดตัวทำชั่วชั่วนี่มันก็จะติดตาม ฉะนั้น ทำบุญก็จะได้บุญทำบาปก็จะได้บาป สวรรค์ก็ไม่เคยละเว้นคนทำความดีนรกก็ไม่เคยปราณีคนทำความชั่ว บาปไม่เคยส่งผลเป็นบุญบุญก็ไม่เคยส่งผลเป็นบาป ฉะนั้นโยมทำความเข้าใจ ญาติโยมญาติธรรมใหม่นะกล้องเป็นอะไรไม่ค่อยโฟกัสหน้าพระอาจารย์วันนี้ เรือเป็นเพราะไม่ค่อยยิ้มบ่ตอนเช้า มันทำไมไม่โฟกัสหน้า <laughs> อาจจะเห็นเบอร์ๆหน่อยนะโยมนะ ฉะนั้นทำความเข้าใจให้โยมเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะ การทำบุญกับการทำทานเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร ตอบว่าคล้ายๆกัน แต่ทำบุญนี่เขาจะใช้กับ ทำกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนการทำทานก็ เป็นการทำทานทั่วไปให้คน ทั่วไปหรือเราไปช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างนี้ ให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากให้ขอทาน เวลามาขอเงินขอข้าวขอของอย่างนี้ เขาเรียก เป็นการทำทาน นะฉะนั้นโยมต้องต้องใช้ให้ถูก นะ ทีนี้หลายท่านหลายคนก็ สงสัยว่าเอ๊ะอานิสงส์ในการทำบุญทำทานเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไร นะถ้าหากจะทำบุญให้ได้บุญเยอะ จะทำทานให้ได้บุญมาก นะ จะต้องทำอย่างไร ถามว่าอานิสงส์ในการทำบุญกับทำทานนี่มันมันต่างกันอย่างไร ก็ต่างกันแน่นอน นะอาตมาภาพเคยพูดให้โยมได้ฟังว่าเปรียบเทียบให้โยมได้ฟังพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ให้ทาน กับสัตว์เดรัจฉานเป็นร้อยครั้ง ถามว่าได้บุญไหมได้ แต่บุญนั้นก็ยังไม่เท่าให้กับ มนุษย์ผู้ไม่มีศีลแม้ครั้งเดียว นี่เห็นไหม มันต่างกันนะ ให้กับมนุษย์ผู้ไม่มีศีลเป็นร้อยครั้งผลบุญนั้นก็ยังไม่เทียบเท่าให้กับ มนุษย์ผู้ถือศีลห้าแม้เพียงครั้งเดียว นี่อันนี้สงมันต่างกันให้กับมนุษย์ ผู้มีศีลห้าเป็นร้อยครั้งก็ยัง ได้อานิสงส์น้อยกว่ากับการให้ศีลแปดเพียงแค่ครั้งเดียว นี่ไล่ไปศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไปจนถึงพุทธเจ้านู่นแหละ นะฉะนั้นคนเราจึงนิยมในการที่จะทำบุญกับพระสงฆ์ นะ อานิสงส์ของการทำบุญกับการทำทานนี่มันต่างกันตรงนี้ ทีนี้ถ้าหากจะทำบุญให้ได้บุญเยอะ จะทำทานให้ได้บุญมากเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ ตรัสเอาไว้ว่าต้องประกอบด้วยบริสุทธิ์สามประการ โยมเวลาจะทำบุญนี่โยมพยายามให้ให้ครบองค์ประกอบสามอย่าง มีอะไรบ้างล่ะโยมหนึ่งก็คือวัตถุทานบริสุทธิ์ สองเจตนาบริสุทธิ์ สามวัตถุทานอ่าเข้าไปสามบุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์บุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์ก็คือทรัพย์ได้มาด้วยความถูกต้อง ไม่ได้ทุจริตฉ้อโกงใครมา หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง นะหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองอย่างนี้เป็นต้น สองก็คือเจตนาบริสุทธิ์ก็คือตัวเราเองนั่นเองโยมทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังจากให้มีความมีความศรัทธาเต็มเปี่ยมก่อนให้ก็มีความ ตั้งใจขณะให้ก็มีความเต็มใจให้ไปแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดาย นี่นี่คือเจตนาบริสุทธิ์ และประการที่สามก็คือบุคคลบริสุทธิ์ก็คือบุคคลที่เราให้นี่เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ นะยิ่งมีศีลมีคุณธรรมสูงเท่าใดโยมเราก็จะได้บุญมากไปตามส่วนด้วยนะ ฉะนั้นโยมจึงเปรียบพระภิกษุเหมือนกับนาบุญ นะใครทำบน เนื้อนาดีนี่ก็ย่อมจะได้รับผลตอบแทนนะดี ข้าวออกก็จะออกเต็มรวงนะถ้าเป็นนาดอนแห้งแล้งไม่มีปุ๋ย ก็ได้ผลผลิตแค่นิดๆหน่อยๆนะฉะนั้นท่านจึงเปรียบนะ อย่างนั้นนะโยมนะฉะนั้นบริสุทธิ์สามเมื่อไหร่ ก็ได้บุญมากเมื่อนั้น นะจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่โยมพยายามให้ครบองค์ประกอบสามอย่าง นะ วัตถุทานบริสุทธิ์ นะผู้ให้บริสุทธิ์ถวายกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ นะและโยมจะสังเกตนะเวลาคนเราทำบุญนี่ทำไมจึงนิยมในการที่จะ สมาทานศีลก่อน เวลาจะฟังเทศน์ฟังธรรมหรือเวลาจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่เราจะนิยมในการที่จะ สมาทานศีลก่อนเพื่ออะไรโยมก็เพื่อเป็นการปรับกายของเราให้บริสุทธิ์นั่นแหละ เพราะก่อนหน้านี้เราอาจจะผิดศีลผิดธรรมข้อใดข้อหนึ่ง ศีลเราศีลของเราอาจจะด่างพร้อยฉะนั้นก่อนที่จะทำบุญเอาบุญใหญ่ท่านจึงนิยมในการที่จะให้เราได้ได้สมาทานศีลก่อน นะฮะ ถ้าครบ บริสุทธิ์สามอย่างนี้ เมื่อไหร่ได้บุญมากเมื่อนั้น นั่นเองได้ยอมเด้อ ทีนี้การทำทานด้วยเงินสิ่งของ หรือใช้แรงกายช่วยงานพระพุทธศาสนาได้รับอานิสงส์ต่างกันอย่างไร ก็ตอบว่าได้บุญทุกกรณีนั่นแหละโยมไม่ว่าจะให้ทานเป็นสิ่งของหรือปัจจัยก็ ก็ได้บุญนะ เพราะว่าเสร็จแล้วท่านก็เอาไปจัดหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ก็ใช้ได้นะหรือเวลาเห็นวัดมีการก่อสร้าง นะเราเอาไม้เอาปูนไปช่วยก็ได้บุญโยมหรือจะถวายเป็นปัจจัยให้ท่านไปจัดหาอุปกรณ์มาดำเนินการก่อสร้างโบสถ์วิหารศาลาก็ได้บุญเหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกนะโยมนะ เพียงแต่ในยุคหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นปัจจัยเนี่ยก็ง่ายต่อการนำไปใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ใช่ไหม บางกรณีซื้อ สังฆทานไปถวายพระท่านรับมาแล้วก็เรียงอยู่ในกุฏิหลายถัง ไม่ได้แกะออกมาใช้อย่างนี้บุญก็ยังได้อยู่นะโยมนะแต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนี่ไม่เต็มที่ เพราะถวายสิ่งที่ท่านไม่ได้ใช้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโยมให้พิจารณาดูว่าเวลาถวายพระเวลาถวายพระของที่ถวายนี่ควรเป็นของที่ท่านได้ใช้จริงๆนะโยมนะ อ่า ฉะนั้นคำว่าสังฆทานก็ไม่ได้หมายความว่าถังเหลืองๆเสมอไปนะ บางคนนี่นึกถึงสังฆทานจะถวายสังฆทานพระนี่นู่นไปที่ร้านสังฆภัณฑ์ไปซื้อเอาในถังเหลืองๆที่เขาจัดไว้ให้ มันง่ายดีมันสะดวกดีโอ้ยจิมันมักง่ายอาตมาภาพว่า มันมักง่ายเกินไป เพราะของบางอย่างเนี่ยมันค้ากำไรเกินควรนะอาตมาภาพว่า บางอย่างก็หมดอายุและบางอย่างก็ไม่มีคุณภาพ เอามาถวายถังเหลืองๆอ่ะโยมอาตมาภาพเคยแกะดู นะฮะโอ้ยไอ้ปลากระป๋องมันตายนานถึงจนจนมันขึ้นอืดอ่ะโยมคิดดู น้ำเนี่ยมันอยู่ในถังไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีเปิดออกมาเนี่ยเหม็นอับเหมือนแฟบเลย ฉันไม่ได้ นะไอ้ผ้าสบงอาบน้ำฝนก็สั้นก็บางเหลือเกินโยม แกะออกมาถ้าเราใส่นี่เดินตากแดดนี่คงจะมองทะลุปูโป่งเลยละอาตมาภาพว่า <laughs> เออไอ้กล่องชาก็กล่องอย่างใหญ่พอแกะเข้าไปซองเล็กๆนิดเดียวมีอยู่ซองเดียว ฉะนั้นโยมคำว่าสังฆทานไม่ได้หมายความว่าถังเหลืองๆเสมอไปนะ คำว่าสังฆทานก็คือการถวายทานแก่สงฆ์โดยไม่จำเพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง หรือว่ามีตัวแทนสงฆ์มาแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้ ฉะนั้นโยมให้เราไปซื้อของมาจัดเอาเองเลยคำหนึ่งด้วยนะโยมนะว่าเออถวายไปแล้วมันจำเป็นกับพระพระที่ท่านท่านใช้ได้จริง นะ ให้ถวายสิ่งนั้นแหละโยมหนึ่งแหละโยมได้บุญสองพระได้ประโยชน์โยมจะได้บุญสองต่อ นะฮะ ฉะนั้น ก็ย้ำ ให้ถวายสิ่งที่เป็นประโยชน์นะโยมนะ ที่ท่านเอาออกมาใช้ได้ อย่างนี้ก็ได้บุญถึงแม้เราถวายถังเหลืองๆ ท่านก็เรียงอยู่ในกุฏิหลายถังไม่ได้แกะออกมาใช้อย่างนี้ก็ก็ยังได้บุญอยู่แต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นไม่ไม่ไม่เต็มที่ เพราะถวายสิ่งที่ท่านไม่ได้ใช้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโยมให้พิจารณาดูว่าเวลาจะถวายพระ ของที่ถวายควรเป็นของที่ท่านใช้ได้จริงๆถ้าเอาทีนี้ ถ้าเราเอาแรงกายไปช่วยก็เป็นบุญอีกแบบนะโยมนะ ที่เรียกว่าไวยาวัจจมัยก็คือหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบก็คือบุญสำเร็จ นะด้วยการขวนขวายการงานที่ชอบ ไม่มีเงินก็ช่วยด้วยกำลังกายหรือบางทีก็ บางทีต้องการกำลังสติความคิด อย่างนี้ถ้าไปช่วยเราก็ได้บุญเหมือนกันนิยมนะ เพราะช่องทางของการได้บุญนี่มันมีหลายช่องทางพระพุทธเจ้าท่านวางไว้สิบทางด้วยกันในบุญกิริยาวัตถุสิบ และโดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนท่าน ผู้ ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ทางมาแห่งบุญนี่มันมีหลายต่อหลายทาง บุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้บุญถวายเข้าทางฝ่ามือ โบราณพระบุญบุญนี่พระโมนีเพิ่นกล่าวสอนให้พวกเฮาพี่น้องตองโหดอกแต่งตาม หวังให้เฮาได้ข้ามถึงฝั่งพระนิพพานให้มีท่ารักษาศีลหินตองข้องแก้ว ให้มีแววว่องไวกระทำไปให้ถืกปองเดินตามข้องพุทธเจ้าองค์เงานอพุทโธพนะ ใส่ไปทางทำผุนทำบุญตกแต่งแปลงวิมานสันฝ่าข้าวนาบัญหาตาย บุญบาปหายบ่มีผู้ใดสองเห็นโปเพราะโหโมโหอวิชชามาปิดบังไว้เห็นแจ้ง นะฮะ ฉะนั้นอ่ะโยมเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยนะยมนะ คนละหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยกลุ่มหนึ่งร้อยบุคคล เป็นการบูชาธรรมแล้วก็เป็นการถวายกำลังใจ อันนี้เสียงสัญญาณระฆังได้ดังขึ้นแล้วนะโยมนะ เป็นสัญญาณบ่งบอก ให้ชาวพุทธที่อยู่ในบ้านได้รับทราบว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า พระสงฆ์ท่านก็จะได้ออกภิกขาจารรับบิณฑบาต ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนเป็นสัญญาณ แห่งบุญ เป็นเสียงสวรรค์นะเสียงระฆังนี่ โบราณพระมุยมุยของสังโฆเปล่าทำความดี ยามวันศีลวันพรบาปบุญในหวนหูพวกมุญาคู่เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรพำเป็นผู้นำสองให้จิตใจได้ผ่องใส นี่นยมนะ เป็นสัญญาณบุญเป็นเสียงแห่งบุญนั่นเองนะฮะทีนี้วกเข้ามาหาของธรรมะของเราต่อนะโยมเนาะนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระใหญ่นะโยมเนาะ วันพระ เป็นบุญเดือนเก้านะโยมนะ บุญเดือนเก้าก็คือบุญข้าวประดับดินนะครับ โดยอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมของเราเนาะที่ได้ ร่วมถวายปัจจัยมาจำนวน เจ็ดหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทจุดสี่สิบห้าขอขออภัยจุดสี่สิบสองสตังค์เนาะ ในการที่จะซื้อพรมในการที่จะมาปูพื้นอุโบสถธรรมสภา ในการทำบุญเนื่องในบุญเดือนเก้าอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับเนาะ เอออาสาธุขอโมทนาวันนี้สายๆพระอาจารย์ก็ว่าจะ ไปช่องชอมไปซื้อพรมนะโยมนะเพื่อที่จะเอามาจัดงานในวันพรุ่งนี้ในภาคเช้าเลย เนาะ จัดในภาคเช้าเลยแล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับของโยมฉะนั้นก็ฝากน้องเข้าโอ๊ตนะรวบรวมรายชื่อเสร็จแล้วก็ส่งให้พระอาจารย์ด้วยเดี๋ยวเย็นนี้พระอาจารย์จะได้ปริ้นนะครับพรุ่งนี้เช้าก็จะได้ จัดพิธีมาติกาบังสุกุลให้กับ ญาติผู้ล่วงลับของญาติโยมนั่นเองนะครับ อาทีนี้ญาติโยมวกเข้ามาหาธรรมของเราต่อการทำบุญทำทานกับพระภิกษุมนุษย์และสัตว์ได้อานิสงส์ต่างกันไหม หลายท่านหลายคนก็อยากทราบ โยมพระพุทธเจ้าท่านได้ให้หลักไว้ว่าการให้ทานจะได้บุญมากต้องประกอบด้วยบริสุทธิ์สามอย่าง นะฮะ ดังที่พระอาจารย์ว่า และโดยเฉพาะข้อที่หนึ่งสมมติว่าทรัพย์ที่เราได้มาเป็นทรัพย์ก้อนเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าทุกคนได้บุญเท่ากัน ทีนี้ข้อสองก็อยู่ที่ว่า ก่อนให้ขณะให้และหลังให้มีความเลื่อมใสศรัทธาขนาดไหน เช่นก่อนทำก็ปลื้มอกปลื้มใจมีปิติมีศรัทธามากเห็นประโยชน์ ตั้งใจทำบุญจริงๆถ้าศรัทธาเหนียวแน่นอย่างนี้ได้บุญเยอะนะระหว่างถวายก็ปลื้มปิติมากนะหลังถวายก็นึกถึงบุญนี้ทีไรก็ชื่นใจนะไม่รู้สึกเสียดาย นะบางคนก่อนถวายระหว่างถวายรู้สึกนะปลื้ม นะ แต่พอถวายเสร็จแล้วก็คิดว่าเออเมื่อครู่นี่เราถวายไปมากหน่อยถ้าถวายน้อยลงสักครึ่งหนึ่งเนี่ยเราคงจะมีเงินเหลือมากขึ้น คิดอย่างนี้ต่อไปพอบุญส่งผลนี่จะทำให้รวย นะแต่รวยแล้วเนี่ยจะเกิดความตระหนี่ นะไม่อยากใช้ทรัพย์ อ่าเป็นเศรษฐีแต่ว่าต้องใส่เสื้อผ้าขาดขาด หรือเวลาซื้อผลไม้ก็ต้องซื้อแบบเน่าไปครึ่งลูก นะฮะเวลากินก็ต้องแอบกินไม่ให้ใครเห็นกลัวเขาจะขอนะคือมีทรัพย์แต่ว่าใช้ทรัพย์ได้ไม่เต็มที่เพราะความเสียดาย และอีกหนึ่งข้อก็คือข้อที่สามโยมผู้รับเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมากเพียงไร ถ้ามีคุณธรรมมากโยมเวลาผู้รับนำสิ่งที่เราถวายนี่ไปบริโภคใช้สอยแล้วเอาเรี่ยวแรงกำลังที่เกิดขึ้นนะไปทำความดีเราก็จะได้บุญมากไปตามส่วน นะตัวนี้โยมเป็นตัวตัดสินนะตัวตัดสินอยู่ตรงนี้แหละโยมฉะนั้นท่านจึงนิยมในการที่จะให้ทำกับพระสงฆ์ ผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าให้เงินขอทานหรือคนยากจนแล้วเขาเอาไปทำในสิ่งที่ผิดเราจะมีส่วนบาปกับคนเหล่านั้นหรือไม่ นะ เราให้ไปแล้วเราทำบุญไปแล้วแต่เขาเอาปัจจัยเอาเงินไปทำไม่ถูกวัตถุประสงค์หรือไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราจะบาปไหม นะ เราจะบาปกับเขาไหมโยม นะตัวผู้ให้นี่ไม่บาปนะโยมนะ แต่จะได้บุญแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ที่ผู้รับเนี่ยนำไปทำคุณประโยชน์หรือความดีมากแค่ไหน ต่างจากที่เราสนับสนุนให้เขานำเงินไปทำอะไร ที่ไม่ถูกไม่ดี นะโยมนะ ถามว่าได้บุญไหม ได้บุญจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ตัวเขา ถามว่าตัวเราบาปไหมตัวเราไม่บาปหรอกโยมเพราะว่าเราเจตนาดีนั่นเอง อ่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยนะโยมนะเกือบสามร้อยท่านที่เข้ามาชมในเช้าของวันนี้ นะโยมนะ ในเช้าของวันนี้พระอาจารย์ก็จะพูดอธิบายเกี่ยวกับเรื่องบุญให้โยมได้ฟังไปเรื่อยๆนะโยมนะ แล้วอีกสักพักพระอาจารย์ก็คงจะ ได้นำพาเราท่านทั้งหลายได้ ทำวัด เช้านะโยมนะเจริญจิตตภาวนาแล้วก็แผ่เมตตา นะครับ เป็นการมาเรียกให้เราลุกปลุกให้เราตื่นนั่นแหละโยม ในยามเช้าๆเนาะบรรยากาศนะเบาๆบรรยากาศสบายสบายนะโยมนะ ในยามเช้าๆอากาศดีนะอาตมาภาพว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศดีดีอาตมาภาพชอบเป็นคนชอบ หน้าหนาว นะฮะ บรรยากาศเย็นดีตอนเช้านะ แล้วก็เบาสบายดีไม่วุ่นวายนะ แถวบ้านอาตมาภาพนะแถว ชนบทแถวอีสานอย่างนี้แต่ถ้า ในเมืองนี่โยม ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่ เฮอะโวยวายเสียงรถเสียงเรือเสียงอะไรต่างๆนะครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจ เท่าบ้านเราหรอกโยมนะฮะ เราจะสุขหรือจะเศร้าบ้านเรานั้นแสนสบายถึงบ้านไม่โตนะความรักไม่เสื่อมคลายจะอยู่และขอตายเพื่อที่บ้านเกิดเมืองนอน นะฮะ หลายท่านหลายคนว่าเอ๊ะเห็นเด็กนั่งขอทานรู้สึกสงสาร แต่ไม่รู้ว่าเด็กถูกหลอกมาขอทานหรือเปล่าแต่ถ้าเราไปช่วยจะผิดไหม โยมถ้าเราไม่สบายใจอย่าทำแต่ถ้าทำ แต่ถ้าอยากทำให้ทำเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นแก๊งขอทานแน่นี่ อ่าไม่อยากให้เพราะให้แล้วเหมือนสนับสนุนให้เขาเอาเด็กมาทรมาน ก็อยากให้ ถ้าให้โดยที่ เราคิดอย่างนี้ มันก็เหมือนกับการสนับสนุนเราก็จะมีส่วนหน่อยๆนะแต่เราไม่ได้คิดอย่างนี้โยมเราอยากจะช่วยเขาแล้วเราก็ให้โดยใจเราไม่ได้คิดสงสัยอะไรอันนี้จะไม่มีส่วนบาปใดๆทั้งสิ้นเพราะเราให้ด้วยจิตที่เมตตา แต่ถ้าเราเกิดความระแวงขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องให้นะโยมนะ ทีนี้โยมหลายท่านหลายคนนะอยากถวายสังฆทานเป็นถัง ไปซื้อก็กลัวเป็นของเก่า โยมควรที่จะทำอย่างไรดีนะ โยมบางคนเวลาพูดถึงสังฆทานก็นึกถึงถังเลยใช่ไหมโยม ในนั้นก็มีผงซักฟอกมีผ้าไตรเล็กๆสบงเล็กๆมีอะไรต่างๆนานา ใช่ไหมโยม การถวายสังฆทานก็คือการถวายแด่ ถวายแด่สงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่งมีพระสงฆ์มานั่งเรียนั่งเรียงอาจจะสี่รูปเก้ารูปหรือหนึ่งรูปก็ได้เป็นตัวแทนสงฆ์ นะ ไปถึงแล้วนั่งตรงรูปไหนก็ถวายรูปนั้น ก็ถือว่าเป็นการถวายสงฆ์โดยภาพรวม แล้วแต่พระสงฆ์จะนำไปใช้อะไรสังฆทานจริงๆนี่คืออย่างนี้นะโยมนะ สังฆทานก็คือการถวายทานแก่สงฆ์สังฆะก็แปลว่าสงฆ์ นั่นเอง นะคืออย่างนี้แต่บางครั้งคนไม่ค่อยรู้ธรรมเนียมพระนี่ไม่รู้จะเตรียมอะไรไปถวายพอไปถึงที่ร้านสังฆภัณฑ์เห็นถังสำเร็จรูปนี่ ก็รู้สึกว่ามันง่ายดี เวลาไปซื้อไปถวายพระ แต่ความต่างอยู่ที่ว่าโยมการถวายพระต่างจากการซื้อของมาใช้เองนะ ถ้าซื้อของใช้เองโยมได้ของไม่ดีเรา ไปต่อว่าเขาได้ แต่การถวายของพระ เป็นสิ่งที่คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อนะถวายเสร็จพระเปิดดูอาจจะเจอนมบูดนะหรือผ้าสบง ผืนนิดเดียว สามเณรยังใส่ไม่ได้เลยเพราะคนขายนี่ต้องการกำไรมาก ก็เลยตัดผืนเล็กๆนิดเดียว ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เนี่ยอย่างกรณีที่ ถ้าหากเราเตรียมเครื่องสังฆทานเองได้ก็ดี จัดถวายเป็นอาหาร ก็ให้ถวายก่อนเพลแต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มน้ำปานะถวายหลังเพลพอได้ พวกของใช้สบู่ยาสีฟันผงซักฟอกอะไรต่างๆก็ถวายได้ให้เราจัดเองนั่นแหละโยมอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นว่าถวายไปแล้วพระท่านใช้ประโยชน์ได้จริงให้ถวายสิ่งนั้นนะโยมนะ ฉะนั้นก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็น ข้อคิดเตือนใจ ในเช้าของวันนี้นะโยมนะเกี่ยวกับเรื่องบุญ ทีนี้โยมหลายท่านหลายคนว่าเอ๊ะการถวายสังฆทานจะพระจะต้องครบสี่รูปไหม ต้องมีสี่รูปขึ้นไปจึงจะนับว่าเป็นสงฆ์นะฮะแต่การที่เราไปถวายสังฆทานเราถือว่าพระท่านเป็นตัวแทนมาจะมารับรูปเดียวเราก็ถวายได้ไม่เป็นไรนั่นเองนะ ก็ฝากให้ญาติโยมสาธุชนได้เป็นข้อคิด สอนใจหรือว่าเตือนใจ ชี้ทางออกบอกทางถูก ให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังเอาไว้สั้นๆเพียงแค่นี้ก่อนนะโยมนะลำดับต่อไปพระอาจารย์ก็อยากจะ พาเราท่านทั้งหลายได้ทำวัดสวดมนต์แบบย่อๆนะเปิดบ้านให้เป็นวัด เปิดห้องนอนให้เป็นห้องพระ นะฮะเปิดลานใจของเราในการที่จะรับบุญรับกุศล ให้กับตัวกับตนของเรานั่นเองนะครับ กล่าวคำบูชา พระรัตนตรัยพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หนามยังพุทธัสสะภควโต บุพภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขออนุญาตพาโยมได้แผ่เมตตา แบบ สั้นๆเลยนะโยมเนาะ วันนี้พระอาจารย์ออกรายการ ก่อนนะโยมเนาะเพราะว่า โยมเขานัดไว้เขาจะมาทำบุญวันเกิด นะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุทุก อาจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุ